ดูตอนโต เสร็จยังเนี่ย
อยาก
อ้าว นั่นแหละล้างน้ำออกให้สะอาดก็พอแล้ว นะ อ้าว
เสร็จละ
ล้างนี่ก่อนนั่นน้ำแฟบ ต้องล้างตัวนี้ก่อนไม่เอาผ้าน่ะล้างในน้ำสะอาดก่อน
ทำไมอ่ะ
มันจะได้ล้างน้ำแฟบออกใส่แล้วจะได้ไม่คัน ไม่ต้องเอาไปลงไม่ต้องเอาไปลง
ทำไม
ล้างน้ำสะอาดแล้วก็บิดไปตาก บิดค่ะ นั่นแหละไปตากทีนี้
ตักนั่น
ค่ะ
แต่รอแป๊บเทน้ำออก
ไปเอาไปตากเอาไปตากค่ะ ไปเร็ว
เทน้ำออก
ไม่ต้องไม่ต้องลูก
โหน้ำเต็มที่เลย พ่อเดือ หยุดท้าย หยุดท้าย กะละมังไปที่เดิมกิ้งไปเลยคุณกิ้งไป